สวัสดีครับ นี่ขอดูรถเพื่อน วันนี้มาเจอ พอดีวันนี้มาทริปลำพูนครับเจอคันนี้พอดีเลย ใหม่เลยนะครับผม TAVELO ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เป็นสี เปลือยหรือว่าสีโชว์คาร์บอนนั่นเองนะครับ นี่เป็นไงล่ะ รุ่นอะไรวะ ไม่ทราบรุ่นด้วยเพราะมันใหม่จัด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตะกี้สอบถามมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเขาเป็น frame set มากับแฮนด์ ฟาสปอร์ตครับ ไม่มีแล้วนะตอนนี้ ก็จะเป็นแฮนด์หลักอานตะเกียบเท่านั้นนะครับ นี่เขาได้โปรมา เป็นชุดแฮนด์ฟาสปอร์ต นี่นะครับผม เป็นชุดขับชิมาโน่ไฟฟ้านะ ไฟฟ้าดูจากนี้ นี่นะครับ เห็นไหม ตีนผีเป็นสายไฟนะครับ กลับมาดูตรงนี้ต่อนะครับ ฮูดเป็นดิสน้ำมันของอันติก้า เห็นไหมเห็นไหม อัลติก้านะครับผม ตัวไม้เป็นกามิน น่าจะ830นะครับ โอเค ดู shape ของ ตรงช่วงคอนะครับ มีการเว้าข้างบนเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ตะเกียบลงมาครับ ไม่มีความแบน aero มากเท่าไหร่นะ เป็นรถกึ่งๆ aero นะครับ ประกอบมาด้วยกับล้อ โอดินลายสีดำโอดินใหม่นะครับ นี่โอดินเหมือนของผมเลย เป็นโอดิน60สีดำนะครับ สติกเกอร์สีดำ พร้อมรัดด้วยยาง คอนติแกนพิก 5,000 นะครับผม ซี่ลวดคาร์บอน ตามไปดูตามไปดู ขากระติกคาร์บอนนะครับ นี่ นี่น่าจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ อาโลหรือเปล่า AROW นะครับ ดูเบาะก่อน เบาะเป็น 3D ของ เนี่ยยี่ห้อเนี่ย ไม่กล้าอ่านเลยกลัวอ่านผิด น่าจะเป็นจีนนะครับตัวเนี้ยคาร์บอน 3D ไปต่อไปต่อ ขา คาร์บอน นะ165มาครับ แล้วก็เป็นใบจาน52 36ของอันติก้านะ อันนี้เอาชุดขามา เปลี่ยนใส่ใบนี่นะครับ สับจานหน้าเป็นของอันติก้าข้างหลังเช่นกัน บันไดลุก นี่ บันไดลุกปรับแข็งอ่อนจากตัวคาร์บอนแผ่นนี้นะ สีแดงนั่นน่าจะเป็นตัวแข็งนะครับผม ไปชุดขับนะคงชิมาโน่หมดอะอันติก้า นี่อันติก้าไฟฟ้า ลูกลอกก็แต่งนะครับ เรโว นี่ก็ไปโว เฟือง อะไรเอ่ย น่าจะดูทรงแล้วน่าจะเป็นเฟืองแต่งนะครับนี่ เฟืองเบา ใช่ละเฟืองแต่งเบา โอเค เห็นแกนแล้วครับไล่แนวครับอย่างในเบา ไล่เบาแทบจะทุกจุดนะครับผม นี่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อ โอเค มาต่อ ด้านนี้เป็นด้านของฝั่งซ้ายใบดิสนะครับผม มาดูชุดปั๊มนี่คือปั๊มเบรกน้ำมันของอันติก้านะครับ รู้สึกว่าขานี่ก็จะเป็นขาแต่งนะเนี่ย ขาเมาส์มันเนี่ย แหมไล่ทุกจุดจริงๆใบดิสเบรก อัลติก้า CL 800ใบ เท่าไหร่อ่ะใบ160นะครับผมใบหน้า160ใบหลัง140นะครับผม นี่ขาจานคาร์บอนด้านซ้ายนี่เห็นโอ้ใหญ่โตโมโหลาน สวยงามดีเหมือนกันนะครับผม รุ่นนี้ รู้สึกว่าใบ อ๋อใช่ใบชิมาโนบอกไปละ นี่ดู shape ความเป็นท่อนอน เฮ้ยท่อล่างของ เฟรมนะครับมีการ ปาด ตรงนี้ด้วยคอเนี่ย นี่เห็นไหม ปาดเสริมความ aero นะครับ หน้า หัว เฟรมตรงนี้มีความ อารมณ์คล้ายๆพวก SL8 เนี่ย ท่อนอน ข้างบนมันจะใหญ่นะครับกว้าง แล้วก็ไล่เข้ามา นี่บางมาเลย shape ของลักอานก็จะเป็นเหมือนตัวดีนะครับ ตัวดีตัดอยู่ข้างหลังนะอันนี้ตัด ความโค้งอยู่ข้างหน้า ตะเกียบหลังนะครับ chainstay หลัง มนมนนิดหนึ่งไม่แบนนะ นี่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยแบนเท่าไหร่ แต่เนื้องานสีมัน คือมันเป็นสีโชว์คาร์บอนอะสวยดีเหมือนกัน นี่โชว์ลายครับลายยูดี นี่เลย อันนี้เป็น คล้ายๆการ ทำสีลอกสติกเกอร์ออกแล้วพ่นเคลือบนะเนี่ย เพราะมันจะมีรูปๆดูมันจะเป็นชั้นๆอยู่ครับแต่มันไม่ใช่สติกเกอร์ติดนะ พอนึกออกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม TAVELO นะ อ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับขอดูรถเพื่อนนะครับนี่ แค่นี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ